Rocco 2.8 นะครับ คันนี้ เป็นตัว cab นะฮะ เป็น cab PRERUNNER นะ รถเข้ามาน้อยมากสำหรับรุ่นนี้ส่วนใหญ่จะมี 4 ประตูเข้ามา สวยๆ เดิมๆ แบบนี้เลย รถใหม่มากนะครับพลาสติกห่อในภายในรถยังไม่แกะ อธิบายความใหม่ไม่ได้นะครับ อยากให้ลูกค้ามาดูเองนะครับ หรือท่านใดเข้ามาไม่ได้จริงๆ เดี๋ยวขอรีวิวนะครับ เดี๋ยวทำวิดีโอ short สั้นๆ ให้ดูรายละเอียด ต้องการให้รีวิวจุดไหนให้บอกได้เลยนะครับ คันนี้สดมากหล่อมากนะครับ ย้ำนะครับว่ารถคันนี้วิ่งน้อยสีเดิมทั้งลำ แรงและประหยัดแน่นอนนะครับ ด้วยออปชันนะครับ มี 3 โหมดนะคันนี้มีโหมดประหยัดนะครับ Eco แล้วก็มีตัว Limited นะครับ แล้วก็มี Power Mode นะฮะ ประหยัดแน่นอน แรงแน่ ๆ ครับ 2.8 นะครับ คันนี้นะฮะปี 2018 ขอเปิดขายที่ราคา 539,000 บาทเท่านั้นนะครับ รถปี 2018 นะครับ เครื่องยนต์ 2,800 ซีซีนะครับ ราคาบอกเลยว่าคุ้มค่าแน่นอนสำหรับรถที่สดขนาดนี้สีเดิมแบบนี้นะครับ และก็ที่สำคัญใช้งานมาน้อยมาก สนใจติดต่อครับ บริษัทศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์จำกัดนะครับ ทาง YouTube Channel นะครับ หรือทางแฟนเพจ Facebook นะครับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์รถยนต์มือ 2 นะครับ และทาง TikTok นะครับศรีรุ่งคาร์เซ็นเตอร์สะดวกช่องทางไหนติดตามได้ช่องทางนั้นครับ